น้องรติ ทำอะไรของน้อง
ให้น้องได้กราบพี่สักครั้งนะครับ พี่ทำเพื่อน้องขนาดเนี้ย น้องไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไงดีเลย
พี่เคยบอกน้องแล้วว่าอย่างไร ว่าพี่จะกระทำทุกอย่างเพื่อให้น้องมีความสุข พี่ต้องการเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าทำอย่างนี้อีก โอ้โห คนดีของพี่ ยิ้มหน่อยสิครับ ขอแค่น้องเชื่อมั่นในตัวพี่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่ก็จะไม่ยอมแพ้
ครับ มาจากแม่ฉันช่วย
อ่ะระวังร้อน เดี๋ยวเองกินกับคุณพระนะเดี๋ยวข้าไปกินของข้าในครัว
ไม่ได้ไม่ได้ มานั่งกินด้วยกัน
อุ้ย จะให้อีฉันนั่งเทียมคุณพระคุณหลวงได้อย่างไรเจ้าค่ะไม่เอาหรอกเจ้าค่ะ
มาเถิด นับแต่นี้ น้าบัวผันคือญาติผู้ใหญ่ของคุณหลวงรติจารุพิษ ไม่ใช่บ่าวรับใช้ของบ้านไหนอีกต่อไป ทำตัวให้คุ้นชินเสีย มาจ้ะ
มาเถอะแม่
น้าบัวผัน ฉันอยากจะขออะไรสักอย่าง
เจ้าค่ะ
นับจากนี้ ขอให้ฉันได้เป็นลูกเป็นหลานของน้าบัวผันอีกสักคนด้วยเถิดนะ
อุ้ยไม่ได้เจ้าค่ะ อีฉันแค่บ่าวแก่ๆเดี๋ยวนรกจะกินหัวเอาเจ้าค่ะ
น้ากับฉันต่างก็มีชีวิตจิตใจ มีเกียรติศักดิ์ศรีในความเป็นปุถุชนคนคนหนึ่งเหมือนกัน ยศถาบรรดาศักดิ์ ก็เป็นเพียงลาภยศสรรเสริญเพียงสมมุติเท่านั้น นะจ๊ะ แม่บัวผัน
เจ้าค่ะ
ฉันขอขอบใจจ้ะ แม่บัวผัน มากินกันเถอะ